จัดกระเป๋า7กิโลถือขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่น 6 วัน 5 คืน จัดยังไงมาดูกัน ครับแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำการจัดกระเป๋าไม่ให้เกิน7กิโลนะครับเพื่อถือขึ้นเครื่องไปญี่ปุ่น 6 วัน 5 คืนนะครับทริปของผมจะไปที่โอซาก้านะครับประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็อากาศจะอยู่ประมาณ10กว่าองศานะครับถ้าเทียบกับบ้านเราคือหนาวนะครับวันนี้จะมาจัดกระเป๋าไม่ให้เกิน7กิโลและต้องกันหนาวได้ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมาดูกันนะครับพาสปอร์ตกับเงินสดนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะครับ ไปไม่ได้เลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ ไม่ใช่มือถือนะครับซิมเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เลือกเอานะครับว่าเราก็มีหลายเจ้านะครับมันจำเป็นนะครับเราต้องเอาไว้หาข้อมูลการเดินทางตารางเวลารถต่างๆนะครับ และถัดมานะครับแว่นกันแดดนะครับติดไปด้วยนะครับ ช่วงอากาศเย็นๆญี่ปุ่นแดดแรงอยู่นะครับ แล้วก็ของผมมีแว่นสายตาติดไปด้วยนะครับอันนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับปากกานะครับพยายามติดกระเป๋าไว้นะครับ มันจำเป็นนะครับไม่ต้องไปหายืมมาข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น ถุงพลาสติก ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งนะครับ มันไม่ได้หนักนะครับแต่มันมีประโยชน์นะครับเอาติดกระเป๋าไว้นะครับ คราวนี้มาดูไอ้ที่เขาจำกัดด้วยนะครับในการถือขึ้นเครื่องนะครับสำหรับ power bank นะครับเขาจำกัด ให้ถือขึ้นได้คนละ2ก้อนนะครับ ก้อนละไม่เกิน 25,000 มิลลิแอมป์นะครับส่วนผมใช้ตัว 20,000 มิลลิแอมป์ก้อนเดียวนะครับพอนะครับอันนี้สบาย แล้วก็อีกอย่างนะครับที่เขาจำกัด ในการถือขึ้นเครื่องนะครับ พวกโลชั่นครีมต่างๆที่เป็นหลอดเป็นกระปุกนะครับ ขนาดบรรจุภัณฑ์นะครับไม่เกิน50มิลลิลิตรนะครับ ไม่ใช่ปริมาณที่เหลืออยู่นะครับขนาดบรรจุภัณฑ์นะครับ รวมกันไม่เกิน1ลิตรนะครับใส่ในซองใส่นะครับมีซิปรูดแบบนี้นะครับ แล้วก็ในนี้ผมมีวิก1ขวดนะครับเป็นยาสารพัดประโยชน์นะครับติดไว้ก็ดีนะครับได้ใช้แน่นอน แล้วก็อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์มือถือนะครับแบตเตอรี่กล้องนะครับหูฟังนะครับ อุปกรณ์ต่างๆอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ในนี้ผมมีพารา1แผงนะครับเหลือมาจากทริปที่แล้วนะครับกินไป2เม็ดนะครับที่เหลือน่าจะยังไม่หมดอายุนะครับ มีประโยชน์กับพารากับวิกนะครับติดไปนะครับ ถัดมาแล้วครับกล้องที่ผมใช้ทริปนี้นะครับจะเป็น360องศา1ตัวนะครับแล้วกล้อง mirrorless 1ตัวนะครับ ตัวนี้ mirrorless ตัวนี้ผมไม่เอาไปนะครับจริงๆผมจะเอาตัวที่ถ่ายไปนะครับเพราะตัวนั้นเบากว่านะครับแต่ตัวนี้จะมาใส่กระเป๋าชั่งให้ดูน้ำหนักก่อนนะครับว่าของทั้งหมดมาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ขาตั้งนะครับก็น้ำหนักพอสมควรนะครับ ถ้าใครคิดว่าไม่ต้องใช้นะครับเอาไปแต่กล้องนะครับจะช่วยลดน้ำหนักไปได้เยอะนะครับ สำหรับ เสื้อผ้านะครับ สำหรับ6วัน5คืนเนี่ย ก็คือในวันเดินทางเป็น1วันนะครับเราจะอยู่ที่โอซาก้าเนี่ย5วันเต็มนะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ เป็น ถุงเท้ากับชั้นในนะครับอย่างละ5ชุดนะครับ แล้วก็ผมมี อันนี้ติดไปนะครับสำหรับกันหนาวนะครับ เลกกิ้งนะครับ ผู้ชายใส่เลกกิ้งได้นะครับ มันเป็นเลกกิ้งแบบบุขนนะครับจะกันหนาวได้พอสมควรนะครับ ส่วนไอ้เลกกิ้งหนาๆแบบนี้นะครับ อย่าเอาไปนะครับ มันหนักกระเป๋านะครับตัวหนึ่งก็เกือบครึ่งโลนะครับ ให้อากาศมันติดลบจริงๆนะครับคอยเอาไปนะครับ ถัดมานะครับในส่วนกางเกงนะครับ กับเสื้อนะครับผมเอาไปเป็นกางเกงยีน2ตัวนะครับ ใส่ยีน ตัวละ2วันนี่เป็นธรรมชาตินะครับ เขาใส่กันเป็นอาทิตย์นะครับยีนนะครับก็ไม่ได้ถือเป็นซกมกอะไรนะครับมันเรื่องปกติของคนใส่ยีนนะครับ แล้วก็นอกจากยีนแล้วผมมีกางเกงผ้ายืดอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ใส่นอนนะครับ ส่วนเสื้อนะครับตัวนี้เป็นคอกลมนะครับเป็นเสื้อแขนยาวนะครับคอกลม2ตัว คอเต่า4ตัวนะครับทั้งหมดเป็น6ตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ผ้าพันคอนะครับ เอาไปด้วยนะครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับเวลาตกเย็นมานะครับมาอากาศมันจะเย็นกว่าปกตินะครับเย็นกว่าตอนกลางวันนะครับจริงผมอยากจะเอาผืนนี้ไปนะครับเพราะมันอุ่นดีนะครับ แต่ว่า น้ำหนักมันไม่เยอะนะครับแต่ว่า โดยขนาดนะครับมันจะตุงนะครับเราจะลำบากกระเป๋ามันจะตุงนะครับ แล้วพอดีผมได้ตัวนี้มานะครับเป็นผ้าพันคอนักกีฬานะครับถ้าใครเคยเห็นนะครับถ้าใครเคยดูบอลนะครับ ถ้าใครเคยดูลิเวอร์พูลนะครับคล็อปจะยืนข้างสนามแล้วทำอย่างนี้ครับ ผ้าพันคอมันจะไม่มีหางนะครับ มันสำหรับนักกีฬานะครับ แล้วมันจะอุ่นด้วยนะครับ ผมใส่นี้ยังร้อนนะครับ ก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จำไม่ได้ว่าเว็บไหนนะครับ มันมี3สี ผมก็เลยสั่งมา3อันนะครับ แล้วน้ำหนักมันเบานะครับ ส่วน อะไรกระเป๋านะครับ ผมใช้ใบเหลืองนะครับ ใบเดิมนะครับ ก็ผมดูแล้วนะกระเป๋าที่มีขนาดเหมาะกับการ ทำแบ็คแพ็คถือขึ้นเครื่องไปเนี่ย ขนาดมันจะอยู่ประมาณ 45 ลิตรนะครับ ขนาดมันจะใบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมีใบเล็กอีก1ใบนะครับสำหรับใบนี้นะครับ เอาไว้เวลาใส่อุปกรณ์มือถือของกินเล่นนะครับ เวลาเราไปเที่ยวนะครับ เวลาเราสะพายใบใหญ่ไปมันก็เกะกะอยู่เหมือนกันนะครับ และสำหรับเสื้อนะครับ เสื้อโค้ทหนาๆอย่างนี้นะครับ อย่าคิดเอาใส่กระเป๋านะครับ ต่อให้เดือนพฤศจิกาบ้านเราจะหนาวเหงื่อแตกขนาดไหนนะครับ ให้ใส่ไปนะครับ ใส่ขึ้นเครื่องไปนะครับ ในสนามบินกับบนเครื่องนะครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณ 20 กว่าองศานะครับ ไม่น่าจะ ร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ต้องใส่ขึ้นไปนะครับ ใส่กระเป๋าไม่ได้ครับ น้ำหนักมัน ก็เกือบครึ่งโลนะครับ แล้วมาตัวใหญ่ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่คิดว่าโอ้ใส่เสื้อตัวเดียวถ่ายรูป 5 วันเลย โอ้ ผมมีเสื้อตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อขนเป็ดนะครับ ไม่ให้ดูนะครับ เพราะไม่โฆษณา ไม่ได้โฆษณาด้วยนะครับ เป็นเสื้อขนเป็ด2หน้านะครับ ความอุ่นใช้ได้นะครับ ก็คือ2หน้า2สีนะครับ ผมมี2ตัว 4 สีนะครับ 4 วันนะครับ อันนี้1วัน 5 วันพอดีนะครับ อยู่โอซาก้านะครับ ถ่ายรูปไม่มีซ้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ และมาดูกันว่าหมดเนี้ย เวลามันจับยัดเข้าไปในใบเหลืองแล้วเนี่ย มันหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับ สิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ไปในกระเป๋านะครับ อันนี้นะครับพาสปอร์ตนะครับ ติดตัวไปนะครับ มือถือก็ไม่ต้องนะครับ แว่นเนี่ยออกมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่จะแนะนำนะครับ พวก power bank เนี่ยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ เอาใส่กระเป๋ากางเกงไปนะครับ ทำเป็นชาร์จแบตไปตลอดทางก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว power bank นะครับ ก้อนนี้นะครับ 20,000 แอมป์ก็หนัก เกือบครึ่งโลอยู่เหมือนกันนะครับ พยายามใส่กระเป๋าไปนะครับ เวลาเราผ่าน เคาน์เตอร์ไปแล้ว เช็คอินไปแล้ว เขาไม่ได้ขอชั่งแล้ว ค่อยเอาใส่กระเป๋าก็ได้นะครับ แต่เวลาถึงเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ ล้วงออกมาใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนนะครับ คราวนี้เรามาจับมันยัดใส่กระเป๋า ดูว่ามันจะหนักสักเท่าไหร่ คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ายัดอะคือยัดจริงๆนะครับ ยังไม่ได้เรียงยังไม่ได้ทำอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกมาประมาณตุงๆอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะใส่เพื่อจะชั่งกิโลน้ำหนักดูเฉยๆอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมารีดแล้วจัดพับให้มันดีค่อยใส่ที่หลังนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เดินทางเลยนะครับ อีกประมาณ 5-6 เดือนนะครับ 4 เดือนนี้เดือนอะไรเนี่ย พฤษภานะครับ มิถุนา ก็อีกประมาณ 5 เดือนนะครับพฤศจิกาเดินทางนะครับ วันนี้จะแค่มาชั่งจัดกระเป๋าให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหมดเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ชั่งครั้งที่1นะครับ 6.77 โลนะครับ ชั่งครั้งที่1นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่ง2ครั้งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะบางครั้งตาชั่งมันอาจจะไม่ได้ตรง ตามมาตรฐานนะครับ ของมาจากจีนนะครับ ถ้าชั่งแบบนี้ชั่งต้องถือนิ่งๆนะครับ แล้วพอนิ่งปุ๊บเลยน้ำหนักมันจะหยุดของมันเองนะครับ ก็2ครั้งนะครับ เท่ากันนะครับ 6.77 โลนะครับ สรุปว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จนะครับ จัดกระเป๋าได้ไม่เกิน 7 กิโลนะครับ ถือขึ้นเครื่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่กำลังจะหาแนวทางในการจัดกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ